ครับสวัสดีครับเจเจซ่าครับตอนนี้เจเจซ่าอยู่ที่วัดป่าโสตถิผลนะครับอำเภอพานานิคมจังหวัดสกลนครครับวันที่1 มกราคม 58ครับ ก็มาทำบุญใส่บาตรครับ ที่วัดป่าโสตถิผลที่มีหลวงตาบุญหนาธัมมทินโนเป็นเจ้าวาดนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ดังสายหลวงปู่มั่นนะครับ คนมาทำบุญกันเยอะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ครับเจเจซ่าก็ นำภาพ มาฝากครับ บรรยากาศในการทำบุญใส่บาตรตอนเช้าครับ การทำบุญที่วัดป่านะครับที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็หาชมยากครับ บรรยากาศแบบนี้หาชมยากครับ หลังจากพระท่านออกบิณฑบาตข้างนอกแล้วท่านก็จะเอาบาตรมาวางครับก็จะมาทำบุญใส่บาตรกันตรงนี้ครับ ครับผมเจเจซ่านำภาพมาฝากครับ